ยินดีต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ประวัติความเป็นมา โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้าก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2527 โดยชาวบ้านในหมู่บ้านร่วมกันสร้างขึ้น เป็นอาคารเรียนชั่วคราวเพื่อจัดการเรียนการสอน สอนให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้เท่านั้น โดยจ้างชาวบ้านที่อ่านภาษาไทยได้มาทำการสอน ต่อมาสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงราย ได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านปางกิ่ว ในวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 โรงเรียนได้รับยกฐานะเป็นโรงเรียนหลัก ใช้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า สถานที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ไกลความเจริญ มีเนื้อที่ 10 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ภาคธุรกิจ องค์กรเอกชน และชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษาเป็นอย่างดี ปัจจุบัน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 70 คน ด้านบุคลากรมีบุคลากรทั้งสิ้น 10 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 4 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน บริหารงานโดย นายสมภพ ใจยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งจัดการศึกษาให้เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ บูรณาการทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผลิตภัณฑ์จากใบชาสู่ความพอเพียง นายสมภพ ใจยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้ใช้โมเดลในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหาร SP4MT Model ดังนี้ S Strategic การบริหารเชิงกลยุทธ์ การบริหารที่มีคุณภาพ เริ่มจากนโยบาย จุดเน้น กลยุทธ์ของหน่วยงานต้นสังกัด สู่สถานศึกษาคุณภาพ P Participative การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ 4M M1 Man บุคคล ส่งเสริมพัฒนาให้มีศักยภาพ M2 Money การบริหารงบประมาณที่โปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุด M3 Material การใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า M4 Management การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล T ทีม การทำงานเป็นทีมเพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า นายสมภพ ใจยา ได้แบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. งานบริหารงานวิชาการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวอรสาต้องใจ 2. งานบริหารงานงบประมาณ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวดรยาขันเวช 3. งานบริหารงานทั่วไป หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายจำรูญ นิธิชนาธร 4. งานบริหารงานบุคคล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวดลยาขันเวช สัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายสมภพ ใจยา ตาม 10 ตัวชี้วัดมีดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย นายสมภพ ใจยา ได้มุ่งเน้นการบริหารงานในโรงเรียน พัฒนาครูและผู้เรียนที่หลากหลายอย่างเหมาะสม 1. โรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ ได้ใช้กระบวนการคิด ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ โรงเรียนได้สร้างนวัตกรรม MR Writing เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายการจัดการศึกษา โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ Memorize ท่องจำ การท่องบทอาขยาน ท่องแม่สุคูณ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการท่องจำ Read อ่าน กิจกรรมการอ่านข่าวเช้านี้ การอ่านคำพื้นฐาน ภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ เพื่อเพิ่มทักษะและพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน Write เขียน เป็นการเขียนคำพื้นฐาน การเขียนเรียงร้อยถ้อยคำ การเขียนตามคำบอก การเขียนเรื่องจากภาพ และการคัดลายมือ เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการเขียนที่ดี Think คิด เป็นกิจกรรมคณิตคิดเร็ว การคิดคำนวณ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนคิดอย่างเป็นระบบ นักเรียนสามารถสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน เรื่องที่ฟัง แล้วนำมาวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 2. การจัดกิจกรรม PLC เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ เดือนละ 1 ครั้ง 3. การขับเคลื่อนนโยบาย CR to Act Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 Achievement การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี Communication การสื่อสารใช้ภาษาอังกฤษ การจัดกิจกรรมการสอนส่งเสริม ให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร นักเรียนได้ฝึกทักษะในการฟังและการพูด ไทย Literacy เป็นกิจกรรมการอ่านข่าวเช้านี้ การอ่านภาษาไทย การอ่านคำพื้นฐาน ท่องบทอาขยาน การคัดลายมือ ครูประจำชั้นติดตามตรวจสอบผลงานนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ Spirit ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีระเบียบวินัย จิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง 4. การจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม 5. การนิเทศชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบในการอ่าน RT อยู่ในระดับที่ดีมาก เพิ่มขึ้นร้อยละ 21.36 ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.63 และนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่โมงเย้า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีทักษะการอ่าน การเขียน อยู่ในระดับที่ดีมาก เพิ่มขึ้นร้อยละ 82.46 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัล การประเมินความสามารถการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับคุณภาพดีมาก ได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัล โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปี 2564 ระดับดีมาก ได้รับคะแนนการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ได้คะแนนสูงสุดระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวาวี โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT และ O-NET และได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการออนไลน์ ตามโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่เกาะ ประจำปีการศึกษา 2564 ด้านครูผู้สอน นางสาวชุติมานุพอ ได้รับรางวัล เป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมการส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม นางสาวอริชา สิริคณา ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับดีเยี่ยม นางสาวอรสาต้องใจ ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับดี ได้รับรางวัล กิจกรรมสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมการสอนภาษาไทย ระดับคุณภาพดีมาก และได้รับรางวัล สื่อวิดีทัศน์นำเสนอการใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่มงเย้า นายสมภพใจยา ได้ร่วมทำ MOU ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 คณะครูได้จัดทำ MOU ร่วมกับผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างน้อย 5 กลุ่มสาระ จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้อง ส่งผลให้การเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระหลักของโรงเรียนบ้านแม่มงเย้า อยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 66 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม ใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนได้ลงนาม และมีความเห็นชอบในการใช้แผนปฏิบัติงานประจำปี เห็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนแล้วนั้น นายสมภพใจยา ได้ดำเนินการบริหารงานตามแบบแผนปฏิบัติการ บริหารการจัดงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ด้านการบริหารการเงินและพัสดุ เป็นไปตามระเบียบอย่างเคร่งครัด และได้มีการจัดทำรายงานการเงินของสถานศึกษา ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 เป็นไปตามระเบียบอย่างต่อเนื่อง และได้มีการดำเนินการตรวจสอบเป็นประจำทุกปีงบประมาณ นอกจากนี้ยังได้ระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแม่มงเย้า ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ จากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีแผนโครงการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น ส่งครูเข้าอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการนิเทศติดตามประเมินผล การดำเนินงานและรายงานผลประจำปี ตามระยะเวลาที่กำหนด นำผลการประเมินที่ได้ไปพัฒนาปรับปรุงศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบที่ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ100%ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล นายสมภพ ใจยา ได้มุ่งเน้นการบริหารงานในโรงเรียนตามหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของทางราชการอย่างเคร่งครัด บริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ยึดประโยชน์ของทางราชการ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้การบริหารการจัดการศึกษามีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ไม่มีข้อมูลร้องเรียน คิดเป็นเรื่องร้องเรียน100%ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน นายสมภพ ใจยา มีการประชุมวางแผนโครงการกิจกรรม ที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม เป็นผู้นำในการดำเนินงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองเป็นอย่างดี ทำให้สถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน มีโครงการและกิจกรรมร่วมกันมากกว่า 15 ครั้งขึ้นไป คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ มีการประชุมวางแผน และจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลของผู้เรียนเป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนทาง Facebook ติดป้ายประกาศหน้าโรงเรียน มีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทำให้นักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนโครงการสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการการดำเนินงาน และมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการกำกับดูแลนักเรียนระหว่างเรียน ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ส่งผลให้นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการวางแผนและมุ่งเน้นกระบวนการทำงานที่เหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนถึงภาวะผู้นำ โรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายที่เป็นจุดเน้น ในการเพิ่มศักยภาพด้านการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน อาทิเช่น การพัฒนาและการใช้หลักสูตรของสถานศึกษา การจัดกิจกรรม Active Learning โดยใช้เทคนิค MR Writing การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมดนตรีเฮฮา กีฬา และโครงงานทักษะอาชีพ โครงงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ และการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายของนายจรัญ แจ้งมณี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 นายสมภพ ใจยา ได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษาตามนโยบายในการทำข้อตกลงในบริบทของโรงเรียน และมีข้อเด่นที่เห็นเชิงประจักษ์ อาทิเช่น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ 100% นักเรียนท่องบทอาขยาน ท่องสุขคูณทุกวัน ออกเยี่ยมบ้าน 100% ครูได้รับการนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน